ส่องฟอร์มแข้งดาวรุ่งของแมนยูไนเต็ดที่ปล่อยยืมตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมจากอังกฤษที่ผลิตนักฟุตบอลขึ้นมาประดับวงการได้หลายคนจากช่วงที่ผ่านมา อาจมีบางกลุ่มที่เป็นกำลังหลักของทีม แต่บางคนก็แยกย้ายไปเติบโตยังสโมสรอื่นๆ เฉกเช่นกับในยุคปัจจุบันภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากแข้งดาวรุ่งหลายๆคนเริ่มได้รับโอกาสที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟากุนโดเปยิสตีร็อบบี้ไมนู หรือซีดานอิกบาน นอกจากนั้นยังมีอีกหลายแข้งที่ถูกปล่อยยืมตัวออกไป ซึ่งวันนี้เราจะไปส่องผลงานของพวกเขาในซีซั่นนี้กันหน่อยว่า ใครมีโอกาสจะเฉิดฉายในสีเสื้อปีศาจแดงกันบ้าง โชล่าชอเลทิเล่ แนวรุกวัย สิบเก้า ปี ที่ตอนนี้ถูกปล่อยไปให้กับโบตันวาเดเลอร์ ยืมตัวใช้งาน ซึ่งสัญญาเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ที่ผ่านมาชอลิทิเล่เคยได้รับโอกาสลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดไปแล้วทั้งหมด ห้า เกมซึ่งเกิดขึ้นในยุคของโอเลกุนาโซชา รวมเวลาทั้งหมด หกสิบเอ็ด นาที ทว่าในยุคของเทนฮาก เจ้าตัวยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการเลย ก่อนถูกปล่อยยืมตัวออกไป ผลงานกับโบตันในตอนนี้เจ้าหนูชาวอังกฤษลงสนามไปแล้ว สิบสอง นัด เป็นตัวจริงทั้งหมด สิบ เกม ทำไปได้ สอง แอสซิสต์ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของทีมในการลุ้นเลื่อนชั้นอยู่ในตอนนี้ ทว่าด้วยบทบาทของโชเลทิเล่ที่เป็นแนวรุกริมเส้น อาจจะยากหน่อยในการเบียดกับเรารุ่นพี่ นอกจากนั้นยังมีพวกกานาโชหรือเปยิสตี้ยืนขวางหน้าอยู่อีกด่าน แม้เจ้าตัวจะสามารถขยับเข้าไปเล่นในบทบาทกองหน้าตัวเป้าหรือเพย์เมเกอร์ได้ก็ตาม ฉะนั้นแล้วดูจากทิศทางในตอนนี้มีโอกาสที่เทนฮากอาจปล่อยออกไปในฐานะยืมตัวอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ แม้จะเป็นลีกไหนกับทีมอะไร คงต้องติดตามกันอีกครั้ง ชาลีซาเวตอีกหนึ่งแข้งที่เพิ่งถูกปล่อยยืมตัวไปเมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไปให้กับฟอเรสต์กรีน ทีมในระดับลีกวันยืมตัวใช้งาน ซึ่งเจ้าตัวถือว่าเป็นตัวหลักในภารกิจหนีตกชั้นของทีมในตอนนี้ ย้อนกลับไปถ้าใครยังจำกันได้ในวันที่ชาลีถูกส่งลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดในบอลถ้วยอย่างแชมเปี้ยนลีกกับยังบอย ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อย แม้จะเป็นเวลาเพียงไม่นาน แต่สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับคุณพ่อของร็อบบี้ซาเวตได้เป็นอย่างมาก เจ้าตัวลงเล่นให้กับฟอเรสต์กรีนไปแล้วทั้งหมด เจ็ด เกม ทำไปได้ หนึ่ง ประตูในเกมพบกับบริสตอลโรเวอร์ ก่อนเป็นตัวหลักเกมพลิกล็อกเปิดบ้านเอาชนะทีมหัวตารางอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ด้วย บทบาทของชาลีเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ชั้นเชิงในรุ่นเดียวกันไม่ธรรมดา หน่วยก้านดีและอนาคตถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้โอกาสกับทีมชุดใหญ่ของยูไนเต็ดอาจดูยากไปหน่อย แต่ถ้าเสริมสร้างกระดูกอีกนิด ทีมก็สามารถฝากความหวังไว้ได้แบบยาวๆ ฮันนิบาลพ่อหนุ่มหัวฟูอันเป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันถูกปล่อยไปให้กับเบอร์มิงแฮมยืมตัวใช้งาน และเป็นตัวหลักของสโมสรในตอนนี้ ซึ่งในเกมก็มีคนคุ้นเคยอย่างทาอิชชอง อดีตแข้งของแมนยูไนเต็ดร่วมทัพอยู่ด้วย บทบาทของฮันนิบาลกับทัพลูกโลก คือการยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางชนิดที่คอยเชื่อมเกม ปักหลักอยู่กลางสนาม แต่ก็มีในบางเกมที่กุนซือขยับให้ขึ้นไปทำเกม ในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ นอกจากนั้นยังเคยขึ้นไปยืนเป็นกองหน้าจำเป็นมาแล้ว ผลงานกับเบอร์มิงแฮมเจ้าตัวลงสนามในทุกรายการไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด ซัดไป หนึ่ง ประตูพ่วงกับอีก หก แอสซิสต์เรียกได้ว่าสถิติไม่ธรรมดากับบทบาทในสนาม ด้วยฝีเท้าของเขาที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดอาจจะเคยเห็นผ่านตามาบ้าง ถือว่ามีของเลยทีเดียว กล้าเล่นกล้าเลี้ยงและกล้าปะทะเป็นจุดเด่นของเขา ซึ่งจะว่าไปถ้าเทนฮากคิดจะเก็บไว้คอยเป็น backup เสริมทีมในฤดูกาลหน้า ก็ถือว่าน่าคิดอยู่เหมือนกันอัลบาโล เฟร์นันเดส ถ้าใครที่เป็นแฟนบอลเกมฟีฟ่าหรือฟุตบอลแมเนเจอร์ น่าจะพอคุ้นชื่อคุ้นหูเจ้าหนูรายนี้เป็นอย่างดี เพราะจะมีชื่อของเขาปรากฏอยู่ในทีมชุดใหญ่ แม้ในชีวิตจริงจะยังไม่เคยลงเล่นให้กับทัพปีศาจแดงในเกมอย่างเป็นทางการเลยก็ตาม แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบ ปี ปัจจุบันถูกปล่อยไปให้เปรสตันนอร์ทเอนยืมตัวใช้งาน และสามารถยึดเป็นตัวหลักของทีมได้ด้วยในซีซั่นนี้ ลงสนามไปแล้วทั้งหมด สามสิบสี่ นัด ทำไปได้ สี่ แอสซิสต์ นอกจากบทบาทฟูลแบ็ก อัลบาโลมีออปชั่นเสริมคือการลงเล่นในเทคนิคหลัง สาม คน และยืนเป็นวิงแบ็กได้ด้วย จุดเด่นคือเกมรุกที่ดุดัน สามารถคาดหวังได้ในการโจมตีริมเส้น อีกทั้งเกมรับยังสามารถลงมาช่วยไล่ช่วยบี้ได้อีกด้วย ทว่าด้วยตอนนี้ในบทบาทแบ็กซ้ายทีมชุดใหญ่มีทั้งลุคซอกับไทเรลมาลาเซีย ขวางอยู่อาจเป็นงานที่ยากหน่อย แต่ถ้าเทนฮากต้องการฟูลแบ็กที่เก่งเกมรุก ชื่อของอัลบาโล เฟร์นันเดส ถือว่าน่าสนใจ อามัด ดิยาโล นักเตะตัวยืมของแมนยูไนเต็ดที่ผลงานเฉิดฉายมากที่สุดในซีซั่นนี้แล้วก็ว่าได้ พร้อมกับกลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลซันเดอร์แลนด์เป็นที่เรียบร้อย อามัดถูกปล่อยไปให้ทัพแมวดำยืมตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนเป็นกำลังสำคัญของทีมในตอนนี้ และยังทำให้ทีมได้ลุ้นอยู่ลึกๆ ถึงตำแหน่งเพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก โดยเจ้าตัวลงสนามในทุกรายการไปทั้งหมด สามสิบสาม เกมซัดไป เก้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ มีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวฟอร์มขึ้นหม้อจัดซัดประตู สาม เกมติดต่อกันด้วย อีกจุดที่น่าสนใจของเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี คือการลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแผงเกมรุก แม้ตำแหน่งถนัดจะเป็นปีกขวา แต่สามารถขยับเข้าไปเล่นเป็นหน้าต่ำ หรือหน้าตัวเป้า พร้อมผลงานที่ไม่ได้ drop ศักยภาพลงไปเท่าไหร่นัก ฉะนั้นกับผลงานที่ยอดเยี่ยมไม่แน่ว่าฤดูกาลหน้าเทนฮากอาจจะเก็บไว้ใช้งานเอง เป็นอีกออปชั่นในการเลือกแผนกเกมรุก ใช้ความเร็ว ความสด ลงไปบดคู่แข่งเหมือนกับที่อเลฮันโดร กานาโชกำลังทำอยู่ในตอนนี้